สวัสดีทุกท่านครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวขลุ่ยไม้นะครับก็น่าจะทำรีวิว2คลิปต่อกันนะครับ จะมีขลุ่ยไม้อยู่2เหลา จะเป็นขลุ่ยไม้ แก่นมะขามกับกระพี้เขาควายนะครับน้ำหนักต่างกันเลยแก่นมะขามหนักมากคลิปนี้จะทำรีวิวขลุ่ย ไม้แก่นมะขามนะครับ ติดกระพี้นิดหน่อยอยู่ใต้นะอยู่ใต้อยู่ข้างบนไม่มองไม่เห็นนะฮะที่เหลือก็เป็นแก่นหมดเลยอันนี้น่าจะเป็น ติดกระพี้นิดหน่อยแต่ไม้แห้งสนิทครับน้ำหนักดีมากเลยนะครับน้ำหนักดี ตัวนี้เป็นเสียงสากลคีย์ C นะครับเสียงสากลคีย์ C รูปแบบงานก็เป็นงานที่มีความละเอียดนะครับเป็นงานที่มีความละเอียด นะครับ รูแถวสวยงามนะครับต้องบอกว่ารูแถวสวยงามเลยคือตามปกติเนี่ยเราจะเห็นขลุ่ยไม้เนี่ยนะครับ รูจะมาทางนี้รูนึงมาทางนี้รูนึงนะครับเยื้องระยะห่างเนี่ยก็จะไม่มีความสมดุล สวยงามบางรูก็จะชิดบางรูก็จะห่างนะครับประมาณนี้อันนี้มีความสวยงามต้องบอกว่ามีความสวยงาม ในเรื่องของ ลายไม้หรือความแก่ความจัดจ้านนี่ถือว่า นี่ครับ ไม่ทราบว่าเห็นชัดกันไหมนะจะให้ดูแบบ ชัดๆเลยนะนี่ปากนกแก้วนะครับตัวนี้ดาก ในส่วนดากนี่มีความสนิทนะครับมีความกินสนิทเลยแล้วก็เกลี้ยงเกานะครับ ไม่สาก เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเป่าให้ทุกท่านได้ฟัง ในเรื่องของโน้ตพื้นฐานก่อน วันนี้ผมไม่ได้ใช้ไมค์ไม่ได้ใช้อะไรเลยอันนี้เป็นไมค์จากตัวมือถือเลยนะครับก็อัดคลิปสด จากมือถือเลยนะครับ ก็ ระดับลมปานกลางเป่าง่ายนะครับเสียงก็อย่างท่านได้ฟังครับตอนนี้ถ้าตัวผมเอง อธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของเสียงเป็นอย่างไรนะก็ถือว่าเป็นเสียงที่ดีนะครับลองฟังเสียงสูงนะครับ ก็ ขึ้นเสียงสูงได้สบายสบายสบายเลยนะครับ แล้วก็ขออภัยครับ แล้วก็ น้ำเสียงในเสียงสูงก็ชัดเจนนะครับ เดี๋ยว เรานี้ตรงคีย์นะครับตรงคีย์นะครับไม่ต่ำไปสูงไปพอดีครับพอดีนะครับ แล้วก็ เรามาฟัง chromatic ก็คือ12ครึ่งเสียงทั้งต่ำและสูง เป็นการรีวิวปกติของผมอยู่แล้วนะครับรีวิวมา แบบนี้ก็ประมาณร่วม2ปีได้แล้วนะครับเมื่อก่อนก็จะรีวิวเฉพาะเสียงต่ำเสียงสูงคู่ควงนะครับเดี๋ยวนี้ก็ จะรีวิวในเรื่องของ chromatic ด้วยหรือว่า flat sharp นะฮะ เสียงสูงนะครับ นะครับ12ครึ่งเสียงนะฮะทั้งต่ำและสูงก็ไม่ได้เปิดครึ่งรูทุกตัวเปิดแค่ตัวโด sharp ต่ำเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลองดูคู่ควงนะครับในตำแหน่ง คู่ควงไทยเนี่ยมันเป็น sharp นะครับเพราะนั้นถามว่าถ้าใครจะเล่นในเทคนิคของคู่ควง สูตรบางสูตรมันมีคู่ควงบางสูตรมันไม่มีเล่นได้ไหมไม่ใช่ว่าไม่มีนะเราเพิ่มนิ้วไปเดี๋ยวนะครับยกตัวอย่างเลยให้เห็นชัดๆเลย ลมปกตินะยังไม่ต้องไปแผ่วไปผ่อนอะไรฮะ นะครับมีซอนตัวเดียวอ่ะที่4นิ้ว แบบนี้ก็ยังได้อยู่ นะครับก็ยังได้อยู่แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับรีวิวให้ได้ชมไปอย่างนั้นตัวผมเองผมไม่ค่อยได้ใช้นะฮะเดี๋ยวลองมาฟังเพลงสักนิดหน่อยวันนี้ฝนตกยังไงไม่รู้อากาศร้อนมากเลยนะ ตกลมโอ้กระจุยกระจายนะ อากาศโคตรร้อนนะหลังฝนตกแล้วนะฮะลองน้ำตาฟ้าเลยนะครับขลุ่ยคีย์ซีต้องลองน้ำตาฟ้า นะครับเรื่องการเป่าเพลงเสียงสูงนะครับไว้ใจผมได้เลยนะครับผมชอบในการเป่า ดันลมนะครับขึ้นสูงสูงทั้งที่ ครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็แนะนำผมมาว่าเสน่ห์ของการเป่าขลุ่ยหรือการบรรเลงเพลงนะครับ ต่ำบ้างสูงบ้างมันจะมีเสน่ห์ของการเป่าขลุ่ยนะครับแต่ว่า บางครั้งความชอบส่วนตัวก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะผมเป่าบรรเลงใน รูปแบบของการทับเนื้อร้องนะครับทับกันร้องสูงก็จะสูงไปเลยต่ำก็จะต่ำไปเลย และอีกอย่างก็คือเป็นการรีวิวคุณภาพเสียงขลุ่ยนะครับขลุ่ยเหล่านี้เสียงสูงผ่านครับแต่ในเรื่องของติดกระพี้เนี่ยนิดเดียวนะครับปกตินี่ขลุ่ยแก่นมะขามนี่ราคาไม่ต่ำเลยนะไม่ต่ำหลักสามนะครับต้องบอกกันตามตรงนะครับถ้าต่ำกว่านั้นนี่ผู้ซื้อต้องพิจารณาให้ดีนะครับแต่เรานี้ไม่ถึงหลักสามนะครับ เสียงสูงไม่มีปัญหาเลย นะครับลองดูของคู่8 Perfect Octave นะครับ ก็ สบายนะครับลอง Made in Thailand สักหน่อยเนาะ เอาใหม่นะฮะ <laughs> มือพัน นะครับก็ประมาณนี้ลองดันสูงให้ฟังนิดนึง นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เหล่านี้เป็นรีวิวประกอบการขายนะครับท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะขณะทำคลิปนี้ไม่มีเจ้าของนะครับแต่ว่ามีผู้สนใจสอบถามมาแล้วนะครับมีถุงขลุ่ยให้มี ตารางโน้ตนะครับมีตารางโน้ตแล้วก็โน้ตเพลงแถมให้นะครับมีโน้ตเพลงน้ำตาฟ้าแถมให้ด้วยนะครับ โอ้ยผมเป็นไรโน้ตแสบตา เป่าเพลงน้ำตาฟ้าน้ำตาก็จะไหลนะครับเป็นปกติเวลาผมเป่าเพลงที่ดันมากๆก็ น้ำตาจะไหลนะครับก็ประมาณนี้นะครับ รีวิวนะครับก็คิดว่าน่าจะครบละนะครับเป็นรีวิวสั้นประมาณ11นาที12นาทีนะครับสำหรับวันนี้ผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงเดี๋ยวขอตัวลาท่านไปอัดคลิปไอตัวกระพี้เขาควายนะครับในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ